มาอีกดอกนี้คูณสามเข้าไปอีก โอ้ my god เอาเรื่องหว่าสาวบิกินี่เราเอาเรื่องหว่าทุกคน มาอีกดิดอกนี้เพิ่มไปอีกคูณหก สวยกว่าเมื่อกี้อีกทุกคน โอ้โห โอ้ my god
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่องน้องไม่เหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไม่เหมียวก็มีเกมจะมาแนะนำให้พี่ๆได้ลองเล่นกันนะจ๊ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องไม่เหมียวด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมสาวบิกินี่กันนะจ๊ะ ไปเราก็มา ดู bet กันก่อนว่าจะเท่าไหร่ดี ไปสิบก่อนละกันทุกคน หมุน auto ไปเลยดีกว่าสิบหมุน อืม ดอกแรกก็มาให้แล้วสี่เอ้ย ลุ้นกันไปยาวๆทุกคน วันนี้เราจะเสียหรือเราจะได้ ไม่เถอะ ขอเถอะ โอ้โห ไม่มา หน้านี้ โอ้โห คูณสาม คูณสาม อือหือ ดอกแรกก็มาให้แล้วนะทุกคน คิวมาสองอุ้ย bet อยู่ที่สิบจ้า หน้านี้เป็นไงคูณสี่ไปอีก เออ หนึ่งสี่สี่ โอ้โห หน้านี้ หน้านี้มาอย่างสวยอะ ไปเราก็มาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่าทุกคน เป็นไงเป็นการมาลุ้น ไปสามสิบหมุนยาวๆไป เอ้ย ดอกนี้มาให้เถอะ โอ้ ไม่มา อือหือ โอ้ย อืมยี่สิบ โอ้โห หน้านี้มาดิคุณมาสอง โอ้โห คุณสอง มาอีกดอกนี้คุณสามเข้าไปอีก โอ้ my god เอาเรื่องหว่าสาวบิกินี่เราเอาเรื่องหว่าทุกคน มาอีกดิดอกนี้เพิ่มไปอีกคุณหก สวยกว่าเมื่อกี้อีกทุกคน โอ้โห โอ้ my god อย่างสวยอะ พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็มาได้เลยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์มันตามกันได้เลยนะจ๊ะ เออ ดอกนี้ scatter เข้าเฉย ไปสิจ้าหมุนฟรีไปสิจ้าแปดหมุน เออ อืมคูณสองไปสี่สิบ bet อยู่ที่ห้าสิบจ้า โอ้โห อืมคูณสองมาอีก ขอตัวแพงๆมาได้ไหมอ่ะ ตัวแพงๆมาได้ไหม สุดท้าย มา โอ้โห คูณสิบไปหนึ่งร้อย รวมรางวัลกันทุกคน เออสองศูนย์ศูนย์ เออสองศูนย์ศูนย์เองเหรอ เออ ทุกคน แตกนอกดีว่ะ วันนี้แตกนอกดีทุกคน พี่สาวกินี่เราอะ โอ้โห วันนี้แตกนอกเอาเรื่องวะ โอ้โหคูณสามไปอีก โอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้ทุกคน ทำไมโชคเราดีขนาดนี้วะวันนี้อะ โอ้โห เข้าเกมมาก็เอาเรื่องอยู่แล้วทุกคน อืม โอ้ย โอ้ย ไหลยาวๆเหรอ ไหลยาวๆไม่เอานะ เอ้ย โอ้ ถ้าจะไหลยาวๆน้องไม่เอานะคะ พี่สาวกินนี่ค่ะ เออ อย่าไหลนะ มาเราก็มาลดเบสกันดีกว่า ไปอีกสิบหมุน โอ้ย อือหือ ไหลจริงว่ะ แต่ก็มาแค่ตอนนิดเดียวอยู่ จะไม่มาให้กันอีกแล้วเหรอ เออ ต้องอย่างนี้ เออ ต้องไล่ๆมาแบบนี้ดิ หน้านี้หกสิบสี่ เออ มาดีเอาเรื่องอยู่ เออโห หนึ่งแปดสี่จ้า อืม หน้านี้สิบมาสิบหก พี่พี่คนไหนนะที่สนใจจะลองอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็มาได้เลยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์มันตามกันได้เลย โอ้คูณหก ไอ้คูณหก โอ้โห ค่ะพี่พี่คนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องไม่มีทำคลิปใหม่ๆเพิ่มต่อไปด้วยนะจ๊ะ